หืม
มัมโอ โอ
แม่น แม่นจะบอกโอ
โอได้
สบายดีเด้อป้าลุงบัดสุโขสุคนเนาะ
โอได้ โอได้ โอ
พูน
โอ
โอ้โอ้ โอ้เฮาไผลูก
โอเนา
เฮายังลูกเฮายัง
วัว
เฮางัวไผ งัวไผลูก
บุญ
งัวบุญ แม่นสบอบุญคือบ่ได้มีงัวจักโต
มามาไป
ฮะ
มา
เออเออเอาเอาก็ไปทิมลิปสติกอาน่ะ เอาลิปสติกอามาเด้อ งัวบุญบ่ งัวบุญนี่ บุญ
มูมู
โอ้เอามูมูบ่ไปเก็บมาไว้อันลิปสติกอานะไว้เออ โอ้ไปถิ่มของอามาใส่กระเป๋าลูกใส่กระเป๋า เอออ่ะมาจ้ะขอบใจค่ะ อุ้ย โอ้ ลมเย็นเย็น
โอ โอ
เย็นสบายเย็นสบายชาวนา
โอ
โอ้โอ้นะ
โอ
ใส่มาทางนี้ลูกมาทางนี้
แม่แมว
มาฟังนี่ลูกเออแม่ไปเยี่ยว มาพี่
แม
ยังไปแล้ว
ว ตัว
จอยไปเยี่ยว
แมว
เออมาพี่มามาอยู่ฝั่งนี้นี่กระเป๋าอาอามาตั้งอยู่พี่แล้วนี่ เอาไว้ มาไว้ลูก โอ้ยหลานเอ้ย อืม ลองตกป่องเด้อลูกเด้อ ตกป่องของอาเด้อ โอเคปะ โอเคไหม โอเคไหม มียังลูกมียัง นั่งจับดินั่งจับดิ
มีมี
มียังมียัง
มีลม
บ่มียังบ่ อ้าโหนมักขนาดกับอันแนว คนกระเป๋าอานี่ คนคนกระเป๋าอานี่ โอ้เย็นสบายเย็นสบาย เย็นบ่ลูกเย็นบ่
เป็นบอก
เย็นเนาะ เย็นสดชื่นจังเลย เห็นได้เย็นสดชื่นนะ
เอเป็น
อ้าวตกลางแล้ว เลยจังลงเก็บเอาให้แม่จอยไปเก็บให้
ตัว
เออให้จอยลงมาให้จอยมาจังให้จอยเก็บ อืม <laughs> ให้เหรอ ยามดอกลูกเวลาจังลงเก็บเอาลูก ยามดอกให้แม่จอยมาแม่จอยเก็บให้เด้อ
เด่น
เออบ่เห็นจ้ะ
มีมีน้ำ
บ่มีจ้ะ
ที่ไม่รู้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่จอยเก็บลูกแม่จอยเก็บ
เดาเดา
อีหล่ะอีหล่ะอีหล่ะบ่ลงอีหล่ะบ่ลงอีหล่ะสิตกลูกอีหล่ะสิตกอ๋อ no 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 ไปสิกัดอาไปจ้ะอีหล่ะบ่ลงก็ย่าอายันอีหล่ะยันอีหล่ะตก ยันอีหล่ะตกได้นี่นี่เล่นตัวนี้ก็ได้ให้แม่จอยอันนั้นก่อน ตกเด้อ บ่ลงเด้อ บ่ลงเด้อลูกเด้อ อายันอีหล่ะตกได้ลูก หืม
นั่นแหละ
ใช่
ได้เลย
โอ้ยมีปืนนึงนี่ อุ้ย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  แนวยิงนะอย่าเฮ็ดลูกตกหัวกระไดได้มาพี่ไหม อย่ามาพี่มายิงแบดดีๆบ่น่ะดีตกเก้าอี้อ่ะ อืมแล้วกินม่วงอยู่โต๊ะเก้าอี้นะ มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่มายิงมายิงพี่ ยิงอามูพี่ยิงอามูพี่ไปยิงไอ้ดิเอ้ยเรากินม่วงยังบ่อิ่มนะ ยิงอามูเลยยิงอามูดิพี่พี่มายิงทางนี้ยิงทางนี้นี่ ยิงทางนี้ยิงทางนี้ ฟูนอามู เห็นไหมอามูนะเห็นไหม แล้วแล้วแก้วไปเวียดมาไม่ได้กินจักเทื่อ แล้ว แล้วเราไม่ได้กินจักอันหรอ ไปไปจอยไปหาซื้อเพอไปจอย เอาโตแล้วไปซื้อ
<laughs>
อ่ะเราจากเป็นแล้ว วัดวัดวัดห้องบอกไม่จอยด้วยมาเก็บลิปสติกหาดู จอย ห้องดู ยังลูก ห้องห้องห้อง อย่าเด้อตกเด้อตกเด้อ ตกเด้อยับเข้ามาในพี่ ห้องไว้ห้องบอกจอยไว้ ห้องบอกจอยไว้
เจ็บมันใจ เจ็บ ใจเจ็บใจเจ็บ
วาดเห็ดวาดเห็ดของอาตกเนาะ ไว้ สติ๊กเนาะ พี่พี่อยู่พี่ บอกบอกบอกแม่จ้อยอยู่พี่มันตกอยู่พี่ มันตกอยู่ล่างพี่เนาะอยู่ป้องพี่เนาะนี่นี่ช่องช่องช่องบอกแม่จ้อยดูนี่ ช่องดู
โอ้ทางแม่ปูนแห้ง
จำก็มัวนอนนั่ง
ใจก่อน
ไป
เออ เอาไปดิเอามาให้อาไปดิ
น่ะลมสมมะม่วงหล่นจัก
มีแห้งเลยบล่นดอกบ่มีให้ล่นดอกเขาตีเอาไว้เลย มีกบแน่กบกบกบอยู่ในนี่แหละเมื่อกี้นี่มันห้อง ปัดปัดปัดใส่ชงฮะ เอาไม่ลิปสติกนะใส่ถุงใส่ถุง ลิปสติกใส่ถุงเออใส่เปาอานี่ใส่เปาอานี่ มันจะเฮีย เออโอเค เก่งมากๆเลย อะ
อื่นยังไปหน้าเนาะลุงเนาะ นี่ก็ฝนตกแล้ว
เออเริ่มแล้ว
เจ้าหน้าอะไร
ฮะ อืม
อืม
ยิงด้วยยิงเอาหมูด้วยพูนะ เอาหมูมาแล้วพูพูนทางนั้นทางหลังพี่
มา ดูตั้มตั้ง
เห็นว่าลูกเอาหมูนะเอาหมูอยู่ทงนาพู เอ้ยคุมมาแล้ว เห็นบ่ลูกผู้ผู้หมูผู้
ก่อนไปคุ้มก่อน
โอ้ยคุ้มได้อย่างนี้มากินตอนนี้คุ้มนะ
ต้ม
อ่า
นอน
อืมห้องไอ้คุ้มบ่ ไอ้คุ้มได้ยังตีหนนะอ้าไม่จอยได้ชิ้นหนึ่งผู้ จะพ่อไม่จอยจังไม่จอยจังต้อนแล้วนะ เออมึงเนี่ยไม่จอยได้ยังนะลูกเป็นชิ้น
แม่แม่
ฮะ
แม่น้อง น้อง
มึงแน่มึงแน่ไม่จอยให้ให้อาชื่อยังนะยังบ่แก่แล้วมึงแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องไม่จอยก่อนห้องไม่จอยก่อนห้องไม่จอยมาเอา
ได้เอาเราดูแม่
จอยเอาลูกแน่ ห้องดิ
ไปโรงเรียนนอนก้ม
ห้องดิ จอยเอาลูกแน่จอยเอาลูกแน่ แม่เพิ่นห้อง ยังลูกนะ อาจจะเหยียบมันลูกมันสิแตกนะ แผ่นแสงอาทิตย์ได้นะ แผ่นแสงอาทิตย์ได้มันสิแตกได้ลูก
แดงก็
เอ้ยมันแตกนะ เอาพ่อนดูพ่อนดูไอ้แป้งไอ้แป้งเปิดเพลงให้ให้พ่อนได้พ่อนดูเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อ ตั้ม อุ้ย เนี่ยผ้าดังเลยลูก ได้ยินว่าผ้าดังลูก ได้ยินว่าผ้าดัง หันหน้ามาดูค่ะ ตกได้ลูกตกได้ตกได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวียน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  หมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนไป หมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุน หมุนไปหมุนไปหมุนมา หมุนมาหมุนมาหมุนไปแล้ว ฮะดิ อ้าวตายิ้มบ่ฮะ ยิ้มหวานเอ้ยเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเฮ้ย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  อืม อ๋อ ยัง ว่า เอาเฮ็ดยังนะ อย่าเฮ็ดมันอย่าเฮ็ดมันมันล้มลูกมันสิล้ม อีมันยิงกับหมูผูพวกนี้หมูมาแล้วผู ใช้ปืนเจ้านะ โอ้ ลมกำลังเย็นมาก ลมกำลังเย็นมาก เห็นว่าลูกหมูหมูมานะเห็นว่า เห็นบ่หมูนะเออผ้าดังเลย ผ้าห้องแล้วลูกลูก
นำมันน้อง
ฮะผ้าดังบ่
น้องน้อง
ใช่ ใช่ใช่อันนั้นน่ะเนื้อรถน้อย
น้อย
รถน้อยแพ้
น้อย
รถน้อยไป
น้อย
ของไผ
ตื้อ
ของไผ
บอบอ
ของวอวอรถตำรวจบ่
รวด
รถตำรวจจับเด็กน้อยขี้ดื้อ แม่นบ่
น้อยนื้อ
ไผขี้ดื้อวาดบ่ขี้ดื้อ
บางจับ
วาดขี้ดื้อบ่ลูก มึงเนี่ยหมูมาแล้วหมูเขามึงเนี่ยเขามันยาวช่างผู้เห็นบ่ ฮะ ฮะพระดังทั้งไหน เฮ้ยมันดังอยู่ใช่ลูก
น้ำมัน อือ
อืมมันเห็นอะไรมันดังมันดังเห็นอะไรหึ่งหึ่งใช่ป่ะ ฮะ ฮัลโหลหึ่งหึ่งดิ ลงไปเอาลิปสติกอ่า โอ้มือคัดแอวหักแท้เฮ้ย มือคัดแอวหักแท้หลาน ใช้ใช้ใช้นี่
ตะบอ ตะบอ ตะบอ
ให้กระตุ้นหนาวให้เจ้านะ ฮะ นี่ตัวขโมยเขา มักขนาดกับกระเป๋าอานี่ เจ้านายก็นั่งตีตะหมาดใช้ได้นี่ แน่นอ่ะ <laughs> เอาไปยังอาเอาไว้ในกระเป๋าอาอยู่ อาก็ไว้ในกระเป๋าอาอยู่ให้อาเนาะ
อืม
ได้ยินบ่เสียงพาห้อง ทิมลูกเอาไปทิมมัน เอาไปทิมกระดาษทิชชู่ชู่พูดทิมพูดทิมนั่งมา อืม <laughs> มันเปียวขึ้น โอ้ โอเคลูกโอเคลูก
ปิวปิวน้ำบุญ
อืมมันปิวบ่
ปิว
อืมมันปิว นั่งลกนั่งตีตะหมาด
ปิวจังปิวปิว
นั่งหมาดเด้อนั่งตีตะหมาดเด้อ
ปิวปิวดุน
นั่ง
ดูดูดูนะ
อืม โอ้
ปิวดูดูด
ว้านั่งตั้งหัวเข่าเหยียดแข้ง
ู
เฮ้ยลูก ฮะ
อืม
ผ้าดังวะ
นัง อู
เฮ้ยปิตยานแท้อื้อ เนาะ อื
อะไร
ม ตังเลย ตังปิตยานแท้ลมเย็นเด้
จะนั่นเละ
ลมเย็นมีแห้งเด้
จะเล่นบ่
มีแห้งเด้ มีแห้งเด้ มีแห้งบ่ลูกมีแห้งบ่
เออหนังจ้า
เย็นสบายเฮ็ดได้เย็นสบายเย็นสบายชาวนาเฮ็ดได้ อย่าเฮ็ดลิปสติกอ่ะเดี๋ยวมันตกนะฮะ เอาใส่ถุงไว้ถุงไว้ตกปองตกปอง เอาไหมลูกเอาไหมมันสิตกเลยฮะ สติ๊กมันสิตกนะฮะ เอาไว้ยาไว้เอาไว้ยาไว้มันสิตกไว้ อ้าสาแก้มบ่แต่งหน้างามบ่ แต่งหน้างามบ่
อ่ะอ่าน
โอ้ยงามแล้วงามแล้วฟ้าแล้ว ผ้าดัง ผ้าดังบ่ลูกผ้าดังบ่ อืมผ้าดังหึงหึง หึงโอ
มัน้ ตาโต
อืม ผ้าดัง ใช่ลูก เอาเอา ปัดแก้มบ่
ปัดแก้ม
ปัดแก้มงาม
เราชอบไม่เลย
หืม
เราชอบไม่เลย
อืมมันสิตกเก็บไว้
ก็เรียกเนาะ
อืมมากขนาดเครื่องสำอางนี่น้อยๆกระเป๋าอานี่มากขนาด คนตลอด เก็บไว้ไว้ดูไว้ เอาเอาเอา <laughs> ขากก็ขากก็ ขากก็ลูก เก็บไว้เก็บใส่กระเป๋าไว้ ขากบ่อยหลายอยากได้บ่ อยากอยากได้บ่ เก็บใส่กระเป๋าไว้เฮ้ยใช้อันนั้นน่ะเอาไปใช้อันนั้นน่ะ เอามาพี่เอามาพี่ มึงเนี่ยเอาหมูไปแล้วนี่
เอาหมูไปอ่ะ
เออเอาหมูไป เห็นว่าเอาหมูหลายใช่ไหม เห็นว่าเอาหมูนะหลายโตใช่ไหม เออมันกำลังมา
ไปแล้ว
ใช้ไปนะมันจะมาพี่ได้นะ
หมูไปแล้ว
บ่ไปมันจะมาพี่เลย เออไปรถไปรถจ้ะโอ้ยมันบ่มาก็อย่าไปรถไปรถ ไปรถอามูเอ้ยไปรถเด้อ
หมูไปรถ
เออไปรถ
หมูไปแล้ว
ไปรถ อ๋อแล้วแต่ฉันว่าเอาเองลูก อืม no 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 no
หมูไปหมู
อามูอามูไปอามู
หมูไปแล้ว
มูไปแล้วมูไปแล้ว ห้องมาดูค่ะ ห้องมูดูค่ะ
มามา
เออ ห้องไอทิดด้วยไอทิดมาเก็บมงมจ้ะ
ที่มือนัก
อืมห้องดู
ที่มือนัก
ไอทิดมาเอาม่วงมาจัก
มือนัก
เก็บม่วงมากินกับข้าวจัก เห็นบ่เห็นบ่ ห้องดู
ปลานมไป
ไปแล้ว ไอทิดไปแล้ว อืม ไอทิด
อ่า
โอ้ไอทิดไปแล้วบ่ลูกบ่
ที่ต้นเรือน
อืมทิดเขาเพื่อน เพื่อนไผ
อ่า
เพื่อนอา วานนี่บ่ วานนี่บ่ทิดไปนะ
เดือ แล้ว
โอ้เข้าเพื่อนเดือนแล้วบ่ลูกบ่
ไป แล้ว
โอ้
ไปเดินอาปาเอาไปดู
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ดู ดู
มึงเนี่ยอาโมอาโมมันมานะมึงเนี่ยู
ด
มันมาเป็นแถวเลยผู้ เห็น
ทำไม
บายบาย
แล้วก็ป้า
เออ
พี่เนอ
ฮะ ไปใช้ตกเรือตกเรือตกเรือมาแม่
แม่
มาเอา
ต้องอ่า
เก็บเอาลูกใกล้ๆหนึ่ง ห้องแม่จ้อยมาเอาว่านะ เฮ็ดยังหั่น อย่าเฮ็ดเด้อมันคู่ชะตาเลยอย่าเด้อขี่ได้นะ ขี่เกียนได้นะ
ขี่กันเลย
เออขี่เกียน
ขี่แก้เลย
ขี่เกียนเลยขี่เกียน ห้องแม่จ้อยดู เย็นแท้เย็นสบายให้สบาย
แม่แม่จะลง
เอออยากลกก็เอามาขึ้นนะนั่นน่ะ
เอาไปให้อาก่อน
ไม่เอานะ ใจเด้อ บ๊ายบายไปรถ เฮ้ยแม่เอ้ยดิ อ้าแม่จอยมึงใจเสือหัว